สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลหนองบัวลอยครับ กิจกรรมของเราวันนี้ครับ เป็นการประเดิม G-Folk Woodball Game นะเป็นเกมวันแรกเลยนะที่เราได้ ร่วมทำกิจกรรมกันณสนามหนองบัวลอยอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ตอนนี้เรามีสมาชิก จอมวุฒิ เขาเรียกว่าจอมวุฒินะไม่ใช่จอมยุทธนะฮะจำนวนทั้งสิ้นนะตอนนี้กี่คนครับพี่ลินครับ
10 คนค่ะ
10 คนนะฮะมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะทยอยตามมาแต่ ตอนนี้เราจะมีการจับฉลากเพื่อแบ่งกวนทั้ง 10 คนนี้ออกเป็น 2 กวนครับนักกีฬาทั้ง 2 กวน ผมขออนุญาตบันทึกคลิปวิดีโอของท่านลงในช่อง YouTube นะครับตลอดการแข่งขันทั้งหมดกวนละ 12 สนาม เราจะ ประเดิมด้วยกวนที่ 1 ครบ 12 สนาม แล้วจะมาคัดเอากวนที่ 2 อีก 12 สนาม เอาตัวแทน 1 ใน 5 คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีตัวแทนไปยืนรอก่อน 2 ท่านจาก 2 กวนนี้ ส่วนขั้นตอนอื่นๆ เดี๋ยวติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้จับฉลากครับผม
มี2 ใบแค่นั้นเอง2 คน
อ๋อเออ อันก็ว่าตะกี้ว่าจับฉลากตามชื่อ
<laughs> ครับตอนนี้เรามีพี่รินนะฮะ
สองครับ
หมายเลข2โอเค
ให้ใส่มา
เดี๋ยวให้แนะนำชื่อแล้วก็จับฉลากด้วยครับ เอาเป็นฉายาก็ได้ อยากจะให้คนรู้จัก
พลดอน
พาราดอน
หนึ่ง
ศรีชาพันธ์ <laughs> ฮะเอา nickname
อา
อาจารย์อา อาจารย์อาครับนี่ครับ ใคร ดูไว้ก่อนนะหน่วยก้านท่านไหนเป็นนักฟุตบอลเจ๋งๆ
ผม ดุยดวงแก้วครับ
ดุย
ครับ
ดวงแก้ว
ครูดุยก็ได้ครับ
ครูดุยนะครับนี่
เลขอะไรสองหนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
กวนหนึ่งนะครับ
สมศักดิ์ใช่ไหม
ครับ
ตีศักดิ์เชียงแสนครับ
ตรีศักดิ์เชียงแสนนะฮะ ฉายานี้จะพยายามสร้างชื่อลงในช่อง YouTube ของเราแล้วนะฮะ
ได้หมายเลข2ค่ะ
หมายเลข2ครับกวน2นักฟุตบอลหลายท่าน ยังไม่มีใครรู้จักนะฮะ
โอชาแม่จันครับ
โอชาแม่จันครับนี่โปรโอชานะฮะนี่ หลายๆท่านก็สร้างชื่อได้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแต่วันนี้ เรามาดูฝีไม้ลายมืออย่างที่แท้จริงกัน
ป๋าดมพี่เบา ขาดมคาราบาว
ป๋าดมคาราบาวนะ นี่
คนว่าคาราบาวมันเอาพี่เบา
สอง
<laughs> ป๋าดมคนสองครับ
บนสองจะออกมันนะ ปฏิคน
ไม่รู้แล้วครับใครที่ไม่อยากเล่นกับใครถ้า
สุเทพปันเขื่อนขัด ไม่ไหนอ่ะ
สุเทพ
ปันเขื่อนขัด
ปันเขื่อนขัด
ชมรมแม่จัน
แม่จันนะครับ
หนึ่ง
กวนที่หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่ง
บ่าวแม่จันครับ
ตอนนี้กวนที่สอง
บ่าวแม่จันนะฮะ
กวนที่สองเหลืออยู่หนึ่งท่านนะคะ ที่เหลือจะเป็นหนึ่งทั้งหมด
สองครับ
สองโอเค ครบแล้วเนาะ
เบอร์สอง
ตอนนี้ครับ
คนเบอร์เก่งเบอร์หนึ่ง
ขอเชิญกวนที่หนึ่งครับ
สองคนนี้อยู่กวนที่
มา standby เลยนะครับส่วนกวนที่สองท่านมีเวลาพักประมาณ 30 ถึง 40 นาทีนะฮะ ซ้อมได้นะฮะแต่ เวลานักกีฬากวนแรกเข้าใกล้ก็หลบไปสนามอื่นก่อนนะครับผม ตอนนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวมีคนงอนมีคนงอนมีคนงอนโอเคกันแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเทนเทวราชครับแม่จันครับ
เทนเทวราชนะฮะได้เสื้อ G-Folk ไปกี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวนะเดี๋ยววันนี้จะได้อีกหนึ่งตัวเป็นเสื้อหนองบัวลอยนะฮะ แล้วก็นี่ครับพ่อหลวงสุภาพ เมื่อกี้ได้ขานชื่อยังครับ ยังแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับผม
รู้ภาพหนองบัวลอยครับ
ครูภาพหนองบัวลอยครับเจ้าของสนามของเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการแข่งขันนะฮะ ผมก็พยายามจะใช้การแข่งขันครั้งนี้ อธิบายให้กับสมาชิกที่ไม่ได้เข้ามาร่วมได้เข้าใจก่อนครับว่าขั้นตอนของเราจะมีอะไรบ้างครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเริ่มจับฉลากแบ่งก๊วน ต่อไปเราจะเริ่มปล่อยก๊วนที่หนึ่งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ตอนนี้นักกีฬาเตรียมตัวแล้ว
ตีก้นหลวงเลยเหรอ